ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
บูรพาจารย์แห่งสมเด็จโต ขัวตาแสง วัดมณีชลขัณฑ์ ผู้สำเร็จในวิชาต่างๆ ตำนานที่น้อยคนจะรู้เรื่องราวความเป็นมา ประวัติของขัวตาแสง พระอาจารย์องค์สำคัญของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยกว่าปีล่วงมาแล้ว จะหาพระภิกษุรูปใดที่จะเป็นที่รู้จักของมหาชนยิ่งไปกว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม พระมหาเถราจารย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นที่ไม่มี แต่จะหาผู้ที่รู้จักพระมหาเถระอันเป็นที่เคารพนับถือและเป็นบูรพาจารย์องค์สำคัญองค์หนึ่งของสมเด็จพุทธจารย์โต อันมีนามว่าหลวงปู่แสง แห่งวัดมณีชลขัณฑ์ เมืองลพบุรีน้อยเต็มที และมีอีกเป็นจำนวนไม่น้อยที่แทบจะไม่เคยได้ยินชื่อของหลวงปู่แสงเลย ทั้งที่หลวงปู่แสงหรือขัวตาแสงผู้นี้ หรือพระครูมหิทธิเมธาจารย์นี้ เป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นอันมาก ในยุคที่ท่านทรงสังขารอยู่ พระเกจิอาจารย์หลายรูปที่มีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบันนี้ ที่ได้เคยมานมัสการ ขอมอบตัวเป็นศิษย์ศึกษาเล่าเรียนวิชาการต่างๆจากหลวงปู่แสง มีจำนวนมาก เป็นที่เลื่องลือขจรไปในหมู่ผู้แสวงหาความรู้ วิชา ทั้งสมณะและวิปัสสนา คาถาอาคม เป็นที่รู้จักไปจนถึงในรั้วในวัง ในประวัติเจ้าพระคุณสมเด็จโต สำนวนของตียัมปวาย กล่าวเกี่ยวกับหลวงปู่แสงไว้ว่า โดยเฉพาะในรัชกาลที่สอง การศึกษาวิปัสสนาธุระเจริญรุ่งเรือง ด้วยว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงทำนุบำรุงวิทยาประเภทนี้ โดยโปรดให้อาราธนาพระภิกษุที่ทรงคุณวุฒิในทางวิปัสสนาธุระ ทั้งในกรุงและหัวเมืองปักใต้ฝ่ายเหนือ มารับพระราชทานบาตร ไตรจีวร กฎ และบริขาร อันควรแก่สมณะฝ่ายอรัญญวาสี แล้วทรงแต่งตั้งเป็นพระอาจารย์ บอกพระกรรมฐานแก่พระสงฆ์สามเณรและคฤหัสถ์ การศึกษาวิปัสสนาธุระและมายาศาสตร์ของเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นสันนิษฐานว่า จะได้เล่าเรียนในหลายสำนัก ด้วยในสมัยนั้น การศึกษาวิปัสสนาธุระเจริญเผยแพร่หลายนัก มีครูบาอาจารย์ผู้ทรงเกียรติคุณอยู่มาก ดังกล่าวแล้ว แต่ที่ทราบแน่นอนนั้นว่า ในชั้นเดิมท่านได้เล่าเรียนในสำนักเจ้าคุณอรัญญิก หรือหลวงปู่แก้ว วัดอินทรวิหาร และในสำนักเจ้าคุณบวร วิริยะเถระ หรือหลวงปู่อยู่ วัดสังเวชวิสยาราม และดูเหมือนจะได้เล่าเรียนจนมีความรู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เป็นสามเณรด้วย ปรากฏว่าเมื่อเป็นสามเณรนั้น ครั้งหนึ่งท่านได้เอาปูนเต้าเล็กๆไปถวายเจ้าคุณบวรหนึ่งเต้า กับถวายพระในวัดองค์ละหนึ่งเต้า เวลานั้นไม่มีใครสนใจ มีพระอยู่องค์หนึ่งเก็บปูนนั้นไว้ แล้วปั้นเป็นลูกกลมๆ สักสามถึงสี่ลูก ภายหลังเป็นลูกอมศักดิ์สิทธิ์เลื่องลือกันขึ้นดังนี้ ต่อมาในภายหลังได้เข้าศึกษามายาศาสตร์ต่อที่สำนักพระอาจารย์แสงจังหวัดลพบุรีอีกองค์หนึ่ง ข้อมูลจากหนังสือสมุดสมเด็จปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อนุสรณ์สองร้อยปี แห่งชาตกาลสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม โดยพระครูกัลยานุกูล หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บันทึกไว้ว่า เจ้าพระคุณสมเด็จท่านเรียนวิชาย่นระยะทางมาจากหลวงปู่แสง คราวหนึ่งมีผู้นิมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จไปในงานพิธีมงคลโกนจุกที่จังหวัดอ่างทอง ท่านได้เริ่มออกเดินทางก่อนกำหนดเวลาเพียงสามชั่วโมง มีคนสงสัยกันว่าท่านจะไปทันเวลากำหนดได้อย่างไร ถึงกับได้สอบถามไปยังเจ้าภาพ ในภายหลังต่อมาก็ได้รับคำตอบว่าท่านไปตามเวลาที่กำหนดในฎีกาไม่คลาดเคลื่อน ว่ากันว่าวิชานี้ท่านได้ศึกษามาจากพระอาจารย์แสงที่จังหวัดลพบุรี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่